นายยะสัมปยตตาธรรมะทุก arya เวทนายะสัมปยตตาธรรมะ สุขามัสุขายเวทนายาสัมปยุตตาธรรมาวิปากาธรรมาวิปากาธรรมะธรรมาเนวะวิปากนวิปากาธรรมาธรรมาอุปาเทนุปาทานิยธรรมาอนุปาเทนุปาทานิ

ปัจจะยคามิโนะธรรมะเนวัจะยคามิโนะนาปัจจะยคามิโนะธรรมะเสคาธรรมะเสคาธรรมะเนวะเสคานาเสคาธรรมะปริตาธรรมะมหาคตาธรรมะอัปปมา नाम परितारमना खता रमना ध ธรรมนารมณนาธรรมาเิ็นาธรรมามัจจิมาธรรมาปริตตาธรรมามิจฉานิยตาธรรมาสัมมาเนิยตาธรรมาอนิยตาธรรมามารคารมณ์นาธรรมามัรคเหตุกาธรรมะมาร ติปติโนธรรมะอุปนาธรรมะอนุปนาธรรมะโอปติโนธรรมะอริตาธรรมะอนาคตาธรรมะปัจจุปนาธรรมะอติตารมนาธรรม นารัมณนาธรรมาัจตตาธรรมะพิทาธรรมะอจจตาพิทาธรรมะอจจตารัมณนาธรรมะพิทารัมณนาธรรมาอจจตาพิทารมนาธรรมาสนิฆาสนาสัพต ah ิภาธรรมะ

ใจโยอาศวนาปัจจโยกรรมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌาณปัจจโยมคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยเพปโยตปัจจโยอาทิปะใจโยนาฏป चयो अविखा तपाचय अग्नितः पतसंहरः उपाथवा यथमि उपा चित्वा निरुचन्ते एम्भोपशमो सुखो नि चावत संघर उपाथवा यथमिनो उपाचिथ वा निरुचन्ते सङ्गोपासमो सुखो अनि चावत शङ्घर उपाथ